แซ่บจนมือวางจาน ครับ วันนี้แซ่บนัวๆครับ น้ำยาขนมจีนปลากระป๋องครับ ใส่ตีนไก่ เดี๋ยวมารอชมนะครับ ว่าสิกินแซ่บปานใดมื้อนี้ ถ้าเบิ่งโลดเด้อมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวลวกเส้น เรียบร้อยครับ ลวกเส้นมาเรียบร้อย มีเส้นหมี่กับเส้นม่าม่าครับ เดี๋ยวเฮาไปราดน้ำยาขนมจีน แบบเอาปลากระป๋องเฮ็ดเป็นน้ำยานะครับ ใส่ตีนไก่กันครับ มาครับ มื้อนี้นำเสนอ น้ำยาขนมจีนปลากระป๋องใส่ตีนไก่ครับ แซ่บนัวๆนำกันครับ กับแกงส้ม โอ้โหนะ ขนมจีนผักเพียบครับ มากินกันครับ มากินกันมา แลงข้าวงาย คือเก่าครับ ขายบาท มีสองเส้นครับมื้อนี้ เส้นหมี่ครับ ราดเส้นหมี่ ครับ เส้นม่าม่า ได้ก็เทกิน ราดไปโลด ลวกไปโลด ใส่มันโลด คักกูล่ะ ทาแป้งหอมๆ กินแล้วแปรงแข้วนอนครับ โอกาสหิน หอมอีกแบบครับ ลองเบิ่งครับ ปลาต้มมีครับ เข้ากัน เข้ากัน ลูกโดดก็มี แกงส้มกับแกงส้มกุ้ง ใส่บักหุ่งครับ บักหุ่ง แบบ แล้วก็ได้ครับ พริกโดด พริกโดด แซ่บจนมือวางจาน มะเขือกรอบสดขนาด แซ่บแซ่บแซ่บ ตีนไก่ก็เปื่อยพอดีครับ หอมน้ำยาปลากระป๋อง หอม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  ลองเบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆ แบบกระป๋อง เฮาบ่ต้องอาหารมากมาย ตำพริกหอมแดง ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ ถิ่มลงหม้อ ตีนไก่ลงไปอีก ครับ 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 เงียบๆ ไปแถวๆ นี่ล่ะ ให้เก็บทีเดียว กินให้อิ่มก่อน คักดีเลยครับ เส้นม่าม่า ถ้ามักเปรี้ยวก็บักนาว กะหั่นมาพร้อมครับ บีบบักนาวใส่แหละ มักกินแบบเปรี้ยวแน่ คักคัก ใส่กระชายหลายครับ หอม สั้นๆ ถ่ายไปเรื่อย มื้อนี้ก็ขอจบคลิปการกินแซ่บๆ นัวๆ มื้อนี้กินผู้เดียวครับ เมียบ่อยู่ ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าสิมีแนวหยังมาสู่มาต้อน มาให้กิน ก็สิแซ่บส่ำใด รอติดตามนะครับ ขอบคุณครับ